สาบายด,ดีสาบายด,ดีพี่น้องเอฟซีเบอร์สกูทุกคนเนาะพี่น้องมื่อนี้อากาศเป็นสีหอนหอนอ้าวอาวเ,เ,เนาสะสไลดก็เลยส่วนสะออนเพิ่นมากินของเย็นเย็นว้านวานเนาะอยู่หันกินนารีเว้านเย็นเนาะอาหานนี้ก็จะเอาคายผวกเบีงซอกเบีงซูเนาะว่าแต่เขามาสไลด์ก็สีให้สะออนเลือกบนนังเลยว่าสินงังโตได้ดนะเพิ่นกับนังโตข้างคางนี่เนาะเขามานี่ยก็จะกับมีไวฟไ,ฟไฟไฟให้เสื่อมต่อนางลินได้เนาะว่าแต่เขามากับบอลอสะเอาเม่นอกเม่นู่นเม่เลือกเลยสไลด์ก็สีให้สะออน เลือกนะเพราะว่าบิงซอกบิงซูนมีถวยหน่อยถวยใหญ่นาะสุดท้ายเพิ่นก็โยนมหาเลษเลือกคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเป็นขังแรกของเพิ่นเนาอไเด้เขามาหาหนิเแษลกกะ่ะเคยเขามาหลายเธอแล้วเนาะหานี่กะพากันเลือกแล้วพี่น้องเปิดไปเปิดมาอยู่หันแลสีไปสีมาอยู่หันซอยกันเลือกว่าเอาได้ดีเอาได้ดีสุดท้ายก็ได้บิงซูไม่โลดท็อปวิปเนาะแล้วกะ็ขนมปังปิง ถาดนึงเนาะพี่น้องอ่าซอยกันเลือกเด้บ่ฮู้ว่าซออนเพิ่นมากินแบบใด๋แน่เนาะเพิ่นโยนให้สะแลเลือกไปเลือกมาพี่น้องซอยกันเลือกิไปิมาอยู่หันอะถ้วยนันถ้วยนี้บ่สุดท้ายกได้เมโลทอีสะลิมาเลข12เนาะพี่น้องนี่อ่ะกับปังปิ้งนยช็อกโกแลตเนาะนี จัดไปฐานหนึ่งเนาะเปิดมาครั้งนี้อีกสาแหลกกระทามสะอ่อนว่าเอาบอพวกสาหนอกสาหนุ่มโอนตอกโอนตินกาแฟดอกกาแฟนุ่มเนาะเพราะว่าเพิ่นมากินพวกแบบนี้เลยพี่เนาะเพิ่นก็เลยว่าพอสำนีก่อนหย่านกินโบเบิร์ตเนาะหนาหันก็เจ้ากบประดับประดางามเนาะพี่น้องตามผอกตามฟ้าก็เจ้ากบทายหุบไม่หนอกไม่นู่ในหันก็เจ้าติดเอะประดับเนาะกางงามเนาะพี่น้องนี่ นี่เนาะเป็นห้องแอร์เนาะพูดมือได้อากาศอ่อนผูดได้พันไปพันมากับมาแวกินได้เนาะนี่ต่อไปเมนูเฮากับมาหอดเลยเนาะนี่ไมโลท็อปเวิบเนาะพี่น้องซุ่มสละสังถั่ยหน่อยเนาะสังถั่ยใหญ่จะหน่อยสิกินบ่เบิร์ดเนาะลองถั่ยหน่อยก่อนเนาะกะเจ้าก็มีหนุ่มมาให้โหยใส่พร้อมเนาะพูดใดมากหวานแห้งเนาะมันคล้ายๆกับน้ำแข็งใสน้ำปั่น บ้านสฉลยอื่นกันหล่มเนาะบางคนอื่นนะได้มากกับว่ารอสาเนาะห้สะอ่อนพันลงมือซิมก่อนเนาะพี่น้องห้เพ็นซิมก่อนเปลี่ยนกันเป็นมือกล่องพี่น้องเมีนยังดอกมาสองคนเนาะเปลี่ยนกันเป็นมือกล่องเนาะอ่าสวัสดเพันกระซิมพันว่าเย็นแขวเย็นเขวะกันว่าอุมยนิมไปฟอมได้พี่น้องนี่อากาศนั้นหอนมากินคล้องเย็นเย็นวันวานเด้อพี่น้องเปลี่ยนกันเป็นมือกล่องเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่หันเลยเนาะนี่เนาะเลยสังไม่โลท็อปวิบเนาะพี่น้องนี่ก็เจ้าเขือบ ไมโลหรือกโกโก้พี่น้องหรือว่าโอ้เปนตินมาก็จะเขือมาน่าจะเป็นไมโลเนาะคงซื้อไมโลทอวิคก็จะต้องเอาไมโลเขือตั้งขางมามานอะพี่น้องนี่เนาะมีครีมพร้อมนอนในวิบครีมบ่กก็จะเอื่นสแลกกับจัจซื้อเนาะสอนกันยังสงสัยเมนูยังมีเมนูไดเน่พิ่นว่ากลับมาเปิดเบื้องอีกอนเพอ่นว่าบางเทือเทือนหนามากินสิด้ลองสร้างเมนูอื่นพร้อมเนอเพิ่นว่าต่อมาเนี่ยก็เป็นขนมปังนอะพี่น้องปังปีเนยช็อกโกแลตเนี่ยเอาสอนพิ่นก็ซีมไปเนอะนี่ กินใบเบิดดอกพี่น้องเอ้ยสั่งมาสามอย่างกับเพราะว่ากินน้อยเดียวกับอิ่มแล้วต่อมากับเป็นอันเฟ้นไฟรถบาร์บีคิวเนาะอันนี้ของมักสแสลงเนาะสแสลงมากินเนาะพี่น้องมาแต่ละเที่ยต้องเด็ดสั่งเลยนะของโปวดพี่น้องของมักเนาะแนวกินลิ้นพี่น้องแสบเนาะนี่มาเดินมาเดินพลียาันี่เนาะจำแจวมันเก็จะเอื้ออีกยังกับพี่น้องมาโยงเนสบอกก็จะเอื้อยสลงกับโบจักซื้อเนาะ พิษว่าถือกับข้อถทษข้อภายเนาะพี่น้องบบจักกินไปซื้อแล้วพี่น้องเฮ็ดมันเสีบโจักซื้อพี่น้องหูตะกินบบจักหอดซื้อนี่เนาะมาสองคนกับเปลี่ยนกันเป็นมือกลองเนาะหลังจากกินอิ่มใจเงินก็จะแล้วก็ผ้ากันออกเมือเนาะพี่น้องเพราะว่าย่างสีผ้าซอนเพิ่นมาแวะซื้อก้องกินยูตลาดบนซออีกเนาะพี่น้องหลังจากกินของวันแล้วก็มารอตลาดน้อันนีวันซุกตลาดบนซอกเนาะมารอตลาดกับะอนเพิ่นมาซื้อเครื่องไปถ้าจัพัดมีเนาะ ขวดยำขวดพัดใส่ซื้อไม่ะอาเลยค่ะแต่เห็นไหนตลาดบันซองแล้วพี่น่อเป็นไหนกินข้งวาวาเลยอิ่มอคักแล้วพี่น่ออิ่มคักแห้ง ก็จะคากันแล้วสื่อถอนแม่งนะถอนดักเดะตัวสอนี่ชิพันเหรอตัวทองนี่ก็จะถอดบปพวกดะวังพี่น้องชิลอิเล่ตอนนี้ชิพัน ก็จะถอดจิตรอเนี่ยจะต้องเดี๋ยวหล่อต่อไปด้วพี่น้องใไปไป อันนี้ก็เจ้าค้ายพักเจ้าค้ายพักพี่น้องกายปวกอาหารสีมูปบว,วกฟัาต้องกินซ้ำเรนลูกพีนี่อ้าวฮะเสียอ,อีกแล้วจักตัวซื้อมือ่ะัวดเสือพาเป็นพ้องครูกันเนาะพี่น้องกบผู้หยิงโคตรดุ ซ้ำลอยสะอ่อนเป็นเหล่อลอยลอยเหลืออเยอะเสื้อผาก็เป็นอย่งเป็นคล้องคู่กันต้องไปนองอย่งนี้มาชอบเสื้อผาพวกสระต่อกกระติกห้อมอันนี้เป็นอย่า ขนมกางเกงกินสำเร็จรูปก็มีน้าปุ๋ยสอดกับสิพากล้ายนอน,นน้าไข่ฉอดน้าน,น้าววิลอกอา,ากะอากาศแปรป่วยน้าพี่น้องมือหอดมือนาวทางนี้ก็จะคล้ายของกินสำเร็จรูปนพี่น้องมีลอองกล้วยพอมีถอดขนมถอดป่วยพี่น้องต้องมันความหมักหมู่่นาะทางนี้กะขนมของหวาน สนิบปันไปเราจะไปพักพักพักกัดเดี๋ยวออกซิไลท์พี่น้องยามเนี่ยนี่แหละวิลาวกับมือหอนหมือนาวเนาะพี่น้องวันเกิดจำเร็จหลุกทางนี้ซื้อสลีอหอกับพี่น้อง ตองนันาะสไลอกะอ่ะงนนาะเอาพีอยูอันนี้เขากรมพี่นากว่ากนุ่อาหนึงบ่เดี๋ยวกันอุปโตยัง น้ำมึงเด้เดอสีห่อกะเาดมีมันต้นเอาดอียวะกลอะไรกอะกันเ่าคือเกินเด้ทางออกก็ไม่เห็นอยู่บนท่เจอกรถนะไปซื้อทางออนออกก็ได้จังไปซื้อนะอันนี้ คนบ้านเดียวกันป้าพี่น้องก็อยากใช้ขวขนมคนขึ้นร้ายแท้ะแม่มาฮันเดอร์ต่างหาเลยแม่มาฮันเดอร์ใช่เลยออซาวออหน่อยจะแหละเออออสื่อพะแต่สืซึเบสมุกซอกนุ่งหน่อยซึนุ่งหน่อืป่ะันนี้ เพื่นมากินอันนี้บอเออเพื่นบอกสั่งอาไรสีทิศเลยซิรีส์เป็นอะบ่นเถี่ยนะบอกอยากบ่นเถียด้วยรไปสั่งไร้ทิศเลยค่ะอันเด้ต้องเละอันเด้ข่างข่วนเด้อข่างออกมีเขาคำเขาเลี้ยงหัวยังไปซื้อเลยไปไปซื้อไปซื้อซื้อหนวดหนวดซื้อน้อกันได้พี่น้องอ่าเห็นว่าซื้อมาให้นู่นไหนซื้อผ่านให่นไหนต้องวานด้วยขังเมกอะอันนี้เป็นมันทอด มัเลินไมนี่เนาะก็จะเอิ่เงี้ยแหละเนี่ยไกลขยาวแม่แล้วก็จะขยาวยองขา่จอดดอกแม่แล้วก็จะขยาวยงข่อันยิ่งสืักนเนาะพี่น้องกองฝากได้องฝากมานูไหน ข้ามาไดอยางเกียรต่ะไปแม่ก็ไปซื้อสเลียวกาไปมไม่หมดให้ทานไม่หูดป่าปห้หลับป่นี่โมเมนต์รอกกมาแล้ว่ะทางคนเนี่ยาอสิลอกเมื่อแล้วไอ้ามาจะกินขคงหวานเนเมือไมอ่อนเมรแมยังแล้วสเลียงกะทางนี้รอก็บไปงูมาเก็บไปงูมาจเน้ซื้อนาะ อ่ะงูหาเสือผ่ายีกขบเสือหายน้องอิ้บ่เอองามโยน้ำจุแพรมันสีทรายสันบมันสีเฮียใส่จับเจือของกระจ่านะนั่นแหละเสือผายนั่งอเนี่เสือผหายนั่งอเป็นมาปะออกกันเด้อ ต้มับเปียก็มีนแลพี่น้องเจ้าค้าพวกโรตีโรตีกองวางขนมร้ายพวกยำพวกเนี้ยนะพวกลูกสองลูกสี่หมักใหม่ครเนี่ยบมาเพียงเดียวชิลอ์ยังแหนบมากพี่น้องยังติดใจหมักแตงยิ่งเงินจังสือกระเป๋าน่ะพวกยำ

ชั้นไหนยังอีมอยู่ชั้นไหนงคืนหัวฉียาวยังจำได้อง,งประจบเลยนะคล้องปากหน่องยิงมีหอดดักแตะยิงกินได้ดักแดะกินเหรอ่อ,อม,ามากินหลีดถอนแสบแแดนมัน เสียงโลกไปเมื่อนาะพี่น้องจะพาหูซิวเอฟซีวัดเพิ่งตอดแตนตอดบ่อนนะ้าตัวนี้ลงตัวนี้ก็ลงตัวนี้ขึ้นอีกแล้วมากับเจ๊กยายสลีโอกาบนะพี่น้องอย่างตัวนีเ้เด็กหน่อยนาะเรนครับสอนพันย่าเอาเครื่องเมื่อวานเยอะก็แหลกสือแบบพวกที่ลำมาานาพี่น้อง คิมทับผิวโพสส่วงนี่ไงไก่จียหอยอดน,น้ำน้อยเจ้านอยเขียดเล่นเขาแข่งเขาค้านาพี่น้องซื้อมาไว้ท่า <c oughs> อยู่แล้วกับมือหยอดมือน้เนาะพี่น้องอากาศแปรป่วนนะบมหัศวายู่ไทยเป็นคือกันบอเนาะสอนพี่น้องเอาเครื่องมาไวน้องพี่น้องเจ้านอยชิญยางมาหลินนำเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแหรับสิฝากไว้สำนีเนาะไว้พอกันไหมคลิปนะถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี